มาก สวยลูกนี้สวยลูกนี้สวย
อะโลอะโลอะโล อันระวังไข่
ยังไม่ได้
กับย่า
ได้เลยเหรอ ไม่ต้องเอาพลาสติกออก
อียังน่ากินก็กัน
โอ้ กับย่าเลยเนาะ
กับย่าแล้วเนาะว่าแต่ว่าย่าสั่งนะผู้ใดมาย่าสั่งนะหมอนี่ <laughs> ย่าสั่งให้สั่งท่านย่า
เป็นไข่ตุ๋นที่มีสองชั้นค่ะ ชั้นบนจะเป็นมีเป็นเหมือนวิปครีมชั้นล่างจะเป็น
ได้ชั้นแรก
ไข่แดง
มีวิปครีมวิปครีมกี่รีบ่
ไม่ใช่ มันเป็นไข่ขาวแต่มันเหมือนวิปครีมมันจะละลายในปาก
เอาใหม่นะ อันนี้คืออะไรนะ
เป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟค่ะ ไข่ตุ๋นวิปครีมหม้อไฟ
อันนี้ไฟจริงใช่ไหม
ไปจริง
ล่ามือแตะดิ
ดูได้
อันนี้มันมี
โอ้ยไม่ใช่
อันนี้เนี่ยมันมีสองชั้นนะฮะชั้นแรกคือนรกชั้นสองคือสวรรค์
มือกลองมือกลองอีกแล้วเหรอ พอแล้วนะ เสียดายจัง ถูกขี้ไหมเสียดายจังว่าไป ขอบคุณค่ะ ตีห้า เดี๋ยวรับแขกก่อนแป๊บนึงรับพวงมาลัยแป๊บนึง สวัสดีค่ะแม่ปาบู Thank you หอมแก้มเลยจ้ะ สงสารแต่แม่ปาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคาว่าไงว่าไงบ้าง นางเคยเป็นโลกกำพร้า รำมายังไง ตกใจแล้วตื่นมาตีสี่ตื่นอีกแล้วเหรอวะ ตื่นอะไรบ่อยแท้ เสียดายจัง เสียดายจัง ท่านต่อไปว่าไง
เขาเข้าไปเขาจะขอเสียงคนยังไม่เมาอีก
ใช่
อันในวันนี้ขอเสียงคนเมาแล้วหน่อยเลย ใครเมาแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เยี่ยม
เดี๋ยวนะ
ให้ความร่วมมือกันพี่ๆแล้วต้องแบบว่าเรามีกันอยู่แค่นี้เราต้องเสียง
แป๊บนึงนะคะทุกคน
คุยกันนิดนึง
ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกอะไรลูก โต๊ะมาตั้งแต่ตอนแรก โต๊ะมาตั้งแต่บ่าย 3ใช่ไหมฮะนี่จะเมาแล้วจะมาแล้วตอนนี้เท่าไหร่ ทุ่มครึ่งเต็มคาราเบลแล้ว เต็มคาราเบลแล้ว
ใช่3 ชั่วโมงก็เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้น้องธัญญาไปพักก่อน
อ๋อโอเค
วันนี้เราตอนนี้คือเพลงแรกเรามาเปิดตัว2คนก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสลับกันร้องนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาต โชว์เพลงเดี่ยวสัก2บทเพลงก็แล้วกัน
เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูบรรยากาศ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องธัญญาอาร์สยามครับ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาทุกคนเดี๋ยวกลับมา
เพลงให้ฟังพี่ๆ วิวได้มากมาเลยมาเลย
ทั้งวิญญาณและหัวใจ
ดนตรีกลางน้ำสวยมาก
ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา ที่อยู่จะสู้เพื่อเธอ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้
ในใจไม่เคยมีผู้ จากความรักเธอเข้ามา
อันนี้จะเป็นมุมริมน้ำนะคะ สนุกไหม <laughs> ชอบไหมคะ ชอบบรรยากาศไหมคะ
ชอบสบายมากเลยครับ ก็ วันนี้คนเยอะมากครับ ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดี
เอ อ
แล้วก็ดนตรีเพราะมากๆนะครับ
ค่ะ
จะเจอ ดนตรีร้องเพราะอย่างนี้หายากมืออาชีพมาก
เออ นี
คุ้มฮะคุ้มอาหารก็ไม่แพงฮะ
่ ครับ
อาหารไม่แพงด้วย คุณสั่งข้าวกล่องคุณกินที่บ้านคุณกินที่นี่ คุณได้กินบรรยากาศ แล้วก็กินเสียงดนตรี
<laughs>
ราคาไม่แพงอะราคาเท่าอาหารข้าวกล่องอะ
เออเท่าปกติเนาะ
ขอวกมาแบบ
แล้ว
ราคาปกติมาก
ราคาปกติมาก
90 วัยรุ่นอกหักสักหน่อยหนึ่ง
นี่แก๊งวัยรุ่นเขาก็จะนั่งตรงนี้กันนี
วัยรุ่นยุคโน้นนะ คาดว่าหลายคนน่าจะรู้จักเพลงนี้กันดี
่ <laughs>
เรียนเชิญครับ
นี่ไหมเห็นสาวๆนั่งหย่อนขาไหม
One, two, three, let's go.
สาวๆนั่งหย่อนขาตรงนี้เห็นปะ ดีมากพี่ๆวิวดีมาก ร้าน Good Boy River View ค่ะพี่ๆ Good Boy River View นะคะ อยู่นนทบุรีและนี่ไฮไลท์เราตู้แดงถ่ายรูปสวยมาก นี่ก็จะมีเรือมาจอดนะคะ นี่ วิวดีมากนะ อาหารไม่แพงเลยค่ะพี่ๆ ใครที่แบบว่าพาครอบครัวมากินข้าวนะ พาครอบครัวมากินข้าวได้เลย เอางี้เดี๋ยววันนี้ปล่อยโปรให้ดีกว่า เราขายโปรโมชั่นไฟเบอร์แล้ววันนี้ เปิดร้านอาหารเราก็ต้องเปิดโปร ใคร มาจากไลฟ์น้องธัญญา อุ๊ยกล้องหนูมัวปะ ใครที่บอกว่ามาจากไลฟ์น้องธัญญานะ มาที่ร้านเดี๋ยวหนูจะให้ส่วนลด 10% สำหรับคนที่มาจากไลฟ์สดหนูโอเคไหม โอเคไหม อ่ะเสิร์ฟเองแล้วค่ะ เสิร์ฟเองแล้วค่ะ น้องเอ้ย ว้าพี่นุนีขอบคุณค่ะ มาเด้อบรรยากาศดีมาก จะกลับแล้วเหรอคะ
วันนี้มันหลายงาน
<laughs> นี่นะทุกคน วัน meeting บัตรยังไม่เต็มค่ะพี่ๆ แต่ว่าต้องลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียน มีใครมีช่องทางลงทะเบียนไหมใครดูไลฟ์สดอยู่บอกพี่เขาหน่อย เออเดี๋ยวหนูถ่ายรูปก่อนนะพี่ๆ ถ่ายรูปเหรอคะ
เปล่าหนูถ่ายรูปพี่บุ๊ก
อ๋อ อันนี้ลด 20% หรือยังคะ
แล้ว
อ๋อ
พี่บุ๊กเขามีงานเช้า
ได้ค่ะ แป๊บนะ
อะไรอยู่หรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ ยาย นั่งนี่ ทุกคนเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนนะ ยายถ่ายรูปก่อนไหมคะ
ได้พูดสิมา